สวัสดีครับแฟนๆมองอย่างเซียนทุกท่านนะครับกลับมาพบกับคลิปวิเคราะห์บอลประจำวันนะครับวันนี้เจอกันในวันอังคารที่ 12 สิงหาคม 2568 ครับมี 1 ตัวมาฝากกันครับไปที่เกมฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับในรอบคัดเลือกรอบ 3 นัดที่ 2 ครับแต่กันในเวลาเที่ยงคืนครับวิกตอเรียเพลเซนจะเจอกับเรนเจอร์นะครับผม ซึ่งคู่นี้ครับในเกมเลกแรกเนี่ยเรนเจอร์ชนะไปแบบขาดลอยเลยนะครับด้วยสกอร์ 3-0 นะครับดังนั้นเนี่ยเกมในวันนี้เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะผ่อนคลายได้พอสมควรนะครับแล้วโจทย์ในวันนี้ก็คือให้วิกตอเรียเพลเซนเจ้าถิ่นนะครับเหนือกว่าที่เกือบ 1 ชั้นนะครับเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาครับเพลเซนเล่นในบอลลีกเสมอกับสโลวัตโก้ 1-1 นะครับส่วนเรนเจอร์เล่นในเกมลีกก็เสมอกับดันดี 1-1 เหมือนกันนะครับผมก็ดูแล้วเนี่ยทั้ง 2 ทีมเกมนี้ก็ยังเน้นแน่นอนแหละนะครับทางวิกตอเรียเพลเซนนะครับ ก็จะยึดผู้เล่นจากเกมที่แล้วครับกองหน้าของพวกเขาก็จะเป็นเจ้ามาเตไวด้านะครับส่วนทางฝั่งของ เรนเจอร์นะครับตัวที่โดดเด่นสุดๆเลยเมื่อนัดที่แล้วเนี่ยก็จะเป็นทางด้านของไอเจจี้กัสซาม่านะซึ่งถือว่าโดดเด่นสุดๆเลยนะครับทำได้ 2 ประตูด้วยนะครับแล้วก็ ลูกจุดโทษก็มาจากการเรียกของเขาด้วยนะครับผมซึ่งเกมนี้ก็น่าจะได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงเหมือนเดิมนะครับ ผมดูทรงแล้วเนี่ยวิตเตอร์เพลเซนเล่นในถิ่นนะครับแล้วก็โจทย์มาค่อนข้างแพงนะครับคือเรนเจอร์เนี่ยน่าจะเล่นง่ายกว่านะครับก็อาจจะเน้นเกมรับมากขึ้นแล้วก็อาศัยจังหวะโต้เอาแล้วก็ตามที่บอกไปเจ้ากัสซาม่าเนี่ยนะครับโอ้โหถือว่าโดดเด่นมากๆนะครับในการเล่นจังหวะโต้กลับแบบนี้ด้วยนะครับดังนั้นคู่นี้ผมเชื่อว่าเรนเจอร์ไม่น่าแพ้นะครับผมก็น่าจะเสมอหรืออาจจะบุกย้ำชัยได้เลยนะครับคู่นี้ขอเชียร์ไปที่เรนเจอร์ครับ
สวัสดีแฟนๆมองอย่างเซียนทุกท่านนะครับฟุตบอลค่ำคืนวันอังคารที่ 12 สิงหาคมนะครับก็ยังมีศึกลูกหนังให้ลุ้นกันอยู่หลายรายการด้วยกันนะครับตัวโดดๆที่ผมคัดมาฝากนะครับเป็นศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับรอบคัดเลือกรอบ 3 นัดที่ 2 ครับไปที่คู่ของขับบูชนะครับจาก เบลเยียมนะครับเจอกับซาวบวกจากออสเตรียนะครับในเกมแรกเนี่ย ขับบูชเนี่ย บุกไปชนะ ซาวบวกมาก่อนนะครับ1-0นะครับทำให้นัดนี้เนี่ย ขับบูชเองเนี่ยค่อนข้างจะ ได้เปรียบ พอสมควรนะครับยิ่งลีกของเบลเยียมเนี่ยเปิดแล้วโดย เกมแรกของขับบูชเนี่ยก็ชนะแซกบูชไปนะครับ2-0นะครับขณะที่ซาวบวกเองเนี่ย เกมนี้ไม่มีทางเลือก ต้องเปิดเกมเข้าแลกกับขับบูชนะครับแต่ด้วยศักยภาพและก็ตัวผู้เล่นขับบูชยังเหนือกว่านะครับและก็ขับบูชเองถือว่าเป็นทีมที่เล่นในถิ่นได้ ค่อนข้างดี ตามโจทย์เนี่ยแค่เม็ดเดียวก็เฮเบาแล้ว ผมยังดูว่าขับบูสน่าจะย้ำแค้นได้อีกหนครับ คู่นี้ผมให้เชียร์ไปที่ขับบูสจากเบลเยียมครับสวัสดีครับ
สวัสดีแฟนๆมอนเซนทุกท่านครับ ตัวที่เลือกมาวันนี้เป็นที่ศึกฟุตบอลสวีเดนซูเปอร์เรดเทนนะครับ เกมคู่ระหว่างวาสเตลาสพบโอเรโบครับ ลงสนามเวลาเที่ยงคืนตรงนะครับ ซึ่งทางวาสเตลาสอยู่ในโซนหัวตารางครับ 17 นัด 32 คะแนนนะครับ ขณะที่ทางโอเรโบเป็นทีมท้ายตาราง 17 นัดมีแค่ 7 คะแนนครับ ผลงาน 5 เกมที่ผ่านมาวาสเตลาสยอดเยี่ยมมากนะครับ ชนะ 4 แล้วก็เสมอ 1 ชนะมา 4 เกมติดแล้วนะครับ ส่วนโอเรโบหนักเสมอครับ เสมอมา 5 เกมหลังสุดนะครับ ซึ่งตามสถิติการเจอกันคู่นี้เนี่ยก็เป็นวาสเตลาที่เหลื่อมกว่านะครับ 5 เกมหลังชนะ 2 เกมนะครับ ส่วนโอเรโบชนะ 1 แล้วก็จบด้วยการเสมอกัน 2 เกม กับความน่าจะเป็นของเกมในคู่นี้เนี่ยซึ่งตามเงื่อนไขก็บังคับให้เจ้าบ้านต้องมี 1 ประตูนะครับ ก็ถ้าเทียบฟอร์มการเล่นนะชั่วโมงนี้ ต้องบอกว่าเจ้าถิ่นวาสเตลาสดีกว่าจริงๆนะครับ แม้ว่าโอเรโบจะเหนียวแน่นนะครับ แต่วันนี้เนี่ยมาเยือนดูแล้วไม่น่ารอดนะครับ อย่างน้อยเชื่อว่าเจ้าถิ่นวาสเตลาสชนะได้นะครับ ก็ลุ้นไปที่ประตูที่ 2 ครับ คู่นี้เลือกวาสเตลาสครับ
สวัสดีครับ เจอกันในวันนี้ครับ ฟุตบอลที่มาฝากกันเป็นยูโรปาลีกรอบคัดเลือกนัดที่ 2 นะครับ คู่ระหว่างเชลบอนเจอกับริเอกาครับ ก่อนแมตช์การแข่งขันเป็นริเอกาทีมเยือนที่บุกไปดูดีกว่าเลยนะครับ ไม่ว่าจะมากหรือน้อยก็อยู่ที่สถานการณ์แต่จะเป็นทีมเยือนที่ดูเหนือกว่านะครับ ต้องบอกว่าเป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์เหมือนกัน เพราะว่านัดแรกที่เตะกันมาเนี่ย มันเป็นเชลบอนที่บุกชนะริเอกาได้ก่อน2-1นะครับ ฉะนั้นเนี่ยเป็นความได้เปรียบมหาศาลเลยสำหรับทีมจากไอร์แลนด์ครับริเอกาจะเป็นทีมที่กระเตื้องผลงานดีขึ้นมาในลีกโครเอเชีย แต่ว่าในแง่ประสบการณ์ต่างๆ ผมว่ายังไม่ได้ดูน่ากลัวขนาดนั้นนะครับ ประกอบกับเกมนัดแรกที่แพ้มาด้วย ผมว่าเชลบอนเนี่ยสู้ได้นะครับ ขี้หมูขี้หมาเนี่ยก็ออกเสมอครับ มีโอกาสจบลงด้วยการเจ๊ากัน และถ้าเกิดจะมีผู้ชนะเนี่ยเอาจริงๆแล้วก็คิดว่าเชลบอนมีสิทธิ์ทำได้มากกว่าด้วยซ้ำไป ด้วยความได้เปรียบจากเกมนัดแรกนั่นเองนะครับ ฉะนั้นวันนี้ผมขอมองไปที่เจ้าถิ่นเลยครับ เชลบอนว่าน่าจะทำได้ดีนะครับ เสมอเป็นอย่างน้อยแล้วก็ลุ้นชนะได้ และน่าจะเข้ารอบครับ มองไปที่เชลบอนนะครับ และนี่คือทั้งหมดของพวกเราครับ มีความสุขแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้มาเจอกัน สวัสดีครับ